อันนี้ลูกชายผมเจ้าบ่าว ก็เพิ่งทำกับข้าวให้แม่เสร็จครับผมก็เดี๋ยวมาดูชมบ้าง กลางคืน อันนี้น้ำไหลมาลองน้ำไว้ ก็ผมจะทำงานกลางคืนนะครับผมจะรดน้ำชมกลางคืน แล้วก็ จะเสียบชมกลางคืนด้วย จะเสียบชม ผมจะเสียบในเวลาประมาณ4 ทุ่มขึ้นไป5 ทุ่มประมาณนั้นนะจะนั่งเสียบชมก็ จะได้วันละไม่กี่ต้นหรอก ชวนชมผมเอาแบบตรงๆเลยนะ ผมไม่รู้ว่า อะไรเป็นอะไรนะ ผมจะจำได้แค่บางอย่างบางตัวเท่านั้นเองนะครับผมเพราะว่าชวนชมส่วนหนึ่งผมจะผสมเกสรขึ้น จะเขี่ยเกสรขึ้น แล้วก็ จะพัฒนาสายพันธุ์ด้วย และอีกส่วนหนึ่งจะมีพี่ๆนะครับ ผมทางเฟซจะส่งมาให้ผมด้วย จะเป็นพี่ๆที่ส่งมาให้ผมนำมาเสียบนะครับ ผมก็ พอได้เป็นค่าใช้จ่ายผมเองก็จริงไม่รู้ว่าชวนชมผมชื่ออะไรบ้าง ผมก็กิ่งไหนสมบูรณ์ดูดีหน่อย แล้วก็ตัวไหนที่ดูเคยดอกเห็นดอกแล้วก็ขายได้ง่ายหน่อย ก็เลยจับไปเสียบ ก็ให้ไม่รู้เรื่องเลยว่าผมเสียบอะไรเอาไว้นะครับผมก็ ผมขอโทษด้วยนะครับผมกับที่ไม่เขียนชื่อติด ให้ครับผมเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ว่า อะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้จริงๆครับผม ผมเองก็ผมทำงานเป็นลูกจ้างนะครับ ผมเป็นลูกจ้างชั่วคราวครับ ผมของหน่วยงาน แห่งหนึ่งนะเป็นลูกจ้างชั่วคราวครับผม แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ไปทำงานเสาร์อาทิตย์ผมก็จะได้อยู่บ้าน เอาแบบตรงๆเนาะไม่ต้องมีอะไรอ้อมค้อมกันหลายท่านก็รู้ ผมขายชมหาเงินรักษาแม่นะหาเงินรักษาแม่ แม่ผมป่วย ผมต้องหาเงินรักษาแม่ แล้วก็ผมเองก็อยู่กับพ่อนะมีพ่อแล้วก็แม่ แล้วผมอยู่กันสามคน สามคนสี่ชีวิตกับเจ้าบ่าวลูกชายผม เจ้าบ่าวที่ผมถ่ายเมื่อกี้แหละเป็นลูกชายผม ก็พอเสียบแล้วก็อันนี้จะรดน้ำมีฝนตกมาหน่อย จะรดน้ำ ก็รดน้ำเสร็จทำกับข้าวเสร็จอะไรทุกอย่างทำ ซักเสื้อผ้าอะไรเสร็จก็ มารดน้ำชวนชม หลังจากรดน้ำชวนชมแล้วก็ ต้องมาต่อในการเสียบชวนชมต่อ ก็เตรียมต่อเอาไว้จะเสียบ ก็ใช้หน้าไฟแบบนี้นะ เวลาทำงานกลางคืนก็จะมาเสียบชวนชม อันนี้ที่เตรียมเอาไว้ที่เสียบบ้างแล้วนะที่เสียบแล้วก็มีที่เตรียมไว้ก็มี ผมก็จะทำงานแบบนี้ในทุกๆวันทุกๆคืน ก็จะดูช้าหน่อยในการตอบนะครับผมจะช้าบ้างจะช้ามาก ก็อยากขายแหละนะอยากขายพอได้เงินรักษาแม่ก็ ไม่มีอะไรมากมายหรอกครับ ผมก็ ประมาณนี้แหละนะก็ถ่ายให้ดูให้เขา <laughs> ก็อาจจะ บ่นให้ผมว่าอาจจะทำงานช้าหรือยังไงแบบนั้นแบบนี้นะก็มาพูดให้เข้าใจว่า ผมขายชมหาเงินรักษาแม่เท่านั้นเองไม่มีเจตนาอื่นไม่ได้มามีเจตนาที่จะขายให้ตัวเองร่ำรวยอะไรหรอก แต่การทำชมขายเองมันต้องปลูกเยอะนะครับผมมันต้องทำเยอะนะ ทำน้อยมันไม่ได้ขายหรอกเพราะว่า เราต้องทำวันต่อวันชวนชมถึงจะมีขายได้ทุกวันถึงจะได้ ตังค์มาใช้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ขายทุกวันนะ บางครั้งก็อาทิตย์หนึ่งได้ขาย ครั้งสองครั้งบางอาทิตย์ก็ได้ขาย ทุกวันก็มีมันก็แล้วแต่ว่าชวนชมเราจะ มีพอขายพอสวย <laughs> งามพอได้ขายไหมถ้าไม่มีดอกก็ไม่ได้ขายนะครับผมก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าผมเสียบอะไรไว้ ปลูกทำเองก็ต้องทำเยอะทำน้อย มันไม่ได้ขายหรอกไม่หมายถึงว่ามันไม่โตทันได้ขายไง เราต้องทำทุกวันปลูกทุกวันเพาะเมล็ดไปด้วย ก็อย่างนี้นะไม่ใช่ร้านนะผมไม่ใช่ร้านผมเป็นสวนเล็กๆถ้าเป็นร้านอ่ะก็อย่างหนึ่งคือถ้าร้านเราต้องไปรับชวนชมมาขาย งั้นก็จะมีชวนชมได้ขายง่ายหน่อยขายทุกวันแบบนั้น อันนี้ทำเองมันก็เลยช้าครับผมก็ได้ขายบ้างไม่ได้ขายบ้างก็ มีบางท่านบอกว่าเอ้าชวนชม นายบอกว่าไม่มีค่าส่งแล้วทำไมขายแพง ก็โทรมาวันนี้ก็ขออนุญาตชี้แจงแบบนี้นะค่าส่งอ่ะมีครับผมก็แค่พูดว่าไม่มีค่าส่งเฉยๆคือค่าส่งผมเป็นคนออกกันแหละเนาะผมออกเอง แต่ว่าเอาที่อื่นเขาขายเขามีค่าส่งอันนี้บอกว่าไม่มีค่าส่งแล้วไม่มีค่าส่งส่งฟรีแล้วทำไมคิดราคาแพง ก็ อันนี้ไม่รู้ดอกอะไร แต่ก็ผมมาขายใหม่เนาะผมขาย ที่ลงกลางวันไม่ได้ขายนะผมก็จะขาย6ต้น500ก็แล้วกัน ไม่ใช่6ต้น500นะขาย6ต้น400แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้หรอกโตกว่านี้อยู่6ต้น400ค่าส่ง100นะเอาค่าส่งแล้วทีนี้6ต้น6ต้น400ค่าส่ง100โอเคนะยาวแล้ว <laughs> เดี๋ยวทำงานต่อกันครับผมขอบคุณครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณสวัสดีครับ